ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล แมนซิตี้โดนท้าทายทีมซาอุดิเอาจริงรุมแย่งตัวเควินเดอบรอย นักข่าวกีฬาชื่อดังระบุสี่ทีมยักษ์ใหญ่ของซาอุดิอาระเบีย พร้อมแย่งชิงตัวเควินเดอบรอยยอดกองกลางของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้เพิ่มอีกรายในช่วงซัมเมอร์นี้ เช่นเดียวกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ศูนย์หน้าของลิเวอร์พูลที่ยังเป็นเป้าหมายสำคัญเช่นเดิมเบนเจคอบส์โพสต์ลง X ว่าในช่วงซัมเมอร์นี้ ทีมจากซาอุดิอาระเบีย จะเดินแผนล่าตัวสตาร์ดังจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ไปค้าแข้งในซาอุดิโปรลีกเพิ่มอีกระลอก โดยนอกเหนือจากซาลาห์ดาวยิงทีมชาติอียิปต์แล้ว Public Investment Fund หรือว่า พี ไอ เอฟ กองทุนเพื่อการลงทุนของรัฐบาลแห่งชาติซาอุดิอาระเบีย ซึ่งเทคโอเวอร์สี่สโมสรใหญ่ของชาติ ทั้งอัลนัสเซอร์ อัลอิติฮัด อัลฮิลาล และก็อัลอาลี มีแผนทาบทามเควินเดอบรอยพ่อค้าแข้งคนสำคัญของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปร่วมสร้างสีสันด้วยเช่นเดียวกัน ขณะเดียวกันเจคอบส์ระบุว่ากาซิมิโลและก็ราฟาเอลวารานสองขุนพลของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็อยู่ในข่ายที่ทีมจากซาอุดิโปรลีกกระหายจะเซ็นสัญญาด้วยเช่นเดียวกันนะครับซาอุดิอาระเบียจะเดินเกมครั้งสำคัญเพื่อเซ็นสัญญากับเควินเดอบรอยในช่วงซัมเมอร์นี้ ทั้งสี่สโมสรที่ พี ไอ เอฟ Control สนใจเขา และมันต้องใช้เงินเกินกว่า หนึ่งร้อย ล้านปอนด์หรือราว สี่พันห้าร้อย ล้านบาท เดอบรอยเป็นเป้าหมายสำคัญเช่นเดียวกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ซึ่งเป็นที่ต้องการของอัลฮิลาลและอัลอิติฮัดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ส่วนกาเซมิโลและราฟาเอลวารานเป็นอีกสองแข้งที่ถูกจับจ้อง อัลฮิลาลต้องการรายแรก ขณะที่อัลอิติฮัดและอัลนัสเซอร์ต้องการรายหลังนะครับ